พี่รู้ไหม ฉันออกไปรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
ถ้าคุณคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่เล่าถึงตำนานแม่นาค เหมือนที่เคยมีมา
พี่มากค่ะ
คุณคิดผิดแล้ว เพราะที่จริงแล้วหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องของ พี่มาก พี่มาก พี่มาก
ถูกต้อง
พี่มาก พระโขนง ลืมภาพพี่มากแบบเก่าๆที่หน้าไทยๆนิสัยเข้มๆไปได้เลยเพราะพี่มากของเรา
จริงๆแล้วชื่อกูต้องออกเสียงว่ามาร์ค
กูตึ๊บเลยว่ะ
ถ้าพี่มากยังชื่อมาร์คได้ก็ไม่ต้องแคร์แล้วล่ะว่าเขาจะเป็นยังไง
ตอนพี่ไปรบพี่ไม่เคยคิดถึงประเทศชาติเลย
เขาคิดถึงแต่ตัวเองอะ
เขาคิดถึงคิดถึงคิดถึงตัวเองมากๆเลยอ่ะ
มึงไหวมากมึงไหววะ
คิดถึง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 ตัวเองอ่ะไม่ชอบเลยไปร้องอะไรพวกเนี้ย
ฟันธงเลยฮะ และถึงแม่นาคของเราจะสวยและน่ารักมาก แต่เมื่อถึงบทจะต้องแสดงอิทธิฤทธิ์แล้วล่ะก็ ก็ยังน่ารักอยู่ดีอ่ะ หากเป็นตำนานแม่นาคฉบับก่อนๆก็คงมีตัวละครอยู่แค่นี้แต่นี่คือตำนานของพี่มาก พระโขนง จึงมีเรื่องราวของเพื่อนพี่มากทั้งสี่ที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในตำนานฉบับไหนไม่ต้องแปลกใจถ้าพวกคุณจะคุ้นหน้าพวกเขาเพราะเพื่อนพี่มากทั้งสี่คนนี้เคยฝากผลงานความฮาเอาไว้ในหนังสุดฮิตอย่างสี่แพร่ง และห้าแพร่งมาแล้ว
นี่นาคเมียกู
เมียมากแม่งโคตรแจ่มเลยว่ะ
เผือกสุดยอดเพลย์บอยผู้นำแฟชั่นแห่งทุ่งพระโขนงเขาคือผู้ที่พกความเกรียนมาเต็ม
ทำไมมึงต้องไว้ผมทรงเฮียนี้ด้วยวะนี่ก็ตะตุ่มหมาเนี่ยเฮีย
ที่ผมมึงอะ
กูแฟชั่นเว้ย
เอคือสุดยอดเซียนพนันของแก๊ง
ไม่จ่ายสดอดเล่นเว้ย
มามามา นี่มึงจะสับยันเช้าเลยปะเนี่ย
ไม่ใช่เซียนแค่ในจอเพราะความแม่ความเก่าของเขาฉายแววมานานแล้วแม้แต่อาจารย์สอนไพ่ของเอยังต้องตกตะลึง
เคยมาก่อนป่ะครับ
เฮ้ยพวกนี้จะยากไม่ใช้เวลา ครับผม
เราไม่ได้ใช้แรงเป็นหลักแต่ว่าใช้แรงเป็นควบคุมควบคุมความยืดหยุ่น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้
ไหนบอกว่ายากไงฮะ
เรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยถนัดครับ
ส่วนชินเมื่อตอนสมัยสี่แพร่งห้าแพร่งเคยถูกแกล้งยังไงในเรื่องนี้ชินก็ยังคงโดนแกล้งอยู่อย่างนั้น
ที่อะไรล่ะ
แถมยังใจเล็กที่สุดเวลาเจอผี แต่สิ่งเดียวที่ใหญ่ของเขานั่นก็คือ ไม่ใช่ละอย่างนั้นมันจันดาราละฮะแต่คือ ใหญ่ได้อีก ยังใหญ่ได้อีก ยังใหญ่ได้อีก ถ้าไม่มีเต๋อก็คงยังไม่มีใครรู้ว่านาคเป็นผีเพราะพี่เขาเป็นเจ้าทฤษฎีผีตัวจริง
ถ้ามองลอดหว่างขา เราจะเห็นว่าใครเป็นผี
อีนาคเป็นผีงั้นเหรอ
เฮ้ยงูงู
ไปยังไปยัง แล้วอยู่นี่ ดูแลลูกเรือหน่อย กัปตัน
ผ่านมาค่ะ อย่าแถนั่นมันกัปตัน ยู เอช ที แล้วฮะ ยังมีเรื่องราวสนุกสนุกฮ่าฮาอีกมากมายที่รอคุณอยู่ในหนังรู้แบบนี้แล้วคงตัดสินใจไม่ยากมากที่จะยกพลเพื่อนจำนวนมากมาดูหนังเรื่องนี้ กาไว้ในปฏิทินแล้วเขียนไว้ตัวใหญ่มากๆว่า พี่มาก พระโขนง